เรามาต่อสมบัติเลขยกกำลังข้อที่3นะครับเด็กๆพี่ป๊อปยังคงอยู่ในสมมุติฐานเดิมว่าขออนุญาตกำหนด a กับ b หรือตัวฐานตัวส่วนอะไรก็ตามไม่เป็นศูนย์จะได้จบๆกันไปนะครับโอเคเรามาดูข้อที่3กัน ข้อ1นะครับ ก็ ทบทวนเนาะ a กำลัง m a กำลัง n ก็ m บวก n ข้อ2ส่วนกันก็ ลบกันแบบนี้นะครับต่อมาข้อ3เราบอกว่า a กำลัง0เท่ากับ1ครับ อะไรก็ตามยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ1ยกเว้น0กำลัง0จะไม่มีความหมาย ทางคณิตศาสตร์ นะครับ0กำลัง0ไม่ได้นะครับ0กำลัง0ไม่ได้พี่ป๊อปเขียนอย่างนี้แล้วกัน a ต้องไม่เป็น0นะครับ เขียนอย่างนี้แล้วกัน ฐานต้องไม่เป็น0 0กำลัง0เนี่ยไม่ได้ นะครับ0กำลัง0เนี่ยไม่ได้ เด็กๆครับหลายคนคงสงสัยว่าเอ๊ะพี่ป๊อปครับพิสูจน์ให้ดูนิดนึง อันนี้พิสูจน์แบบง่ายๆเลยนะพิสูจน์แบบง่ายๆเลยนะเด็กๆดู เด็กๆดูนะครับสมมติว่าพี่ป๊อปมี5กำลัง8หารด้วย5กำลัง3เรารู้อยู่แล้วตามสมบัติข้อก่อนมันคือ5กำลัง8ลบด้วย3จริงปะ เพราะฉะนั้นหนูดู ถ้าพี่ป๊อปมี5กำลัง8ส่วน5กำลัง8เรารู้อยู่แล้วว่าการตัดทอนกันตัวเนี้ยมันได้1ถูกปะ ตัวนี้เราย้าย8ขึ้นไปลบก็เป็น5กำลัง8ลบ8ก็จะเป็น5กำลัง0เก็ตหรือยังเพราะฉะนั้นคร่าวๆก็คือนี่ไง5กำลัง0ก็เลยมีค่าเท่ากับ1นะครับเพราะว่ามันสุดท้ายมันก็ตัดกันได้1ดังนั้นอะไรก็ตามยกกำลัง0จะมีค่าเท่ากับ1พี่ป๊อปไปยกตัวอย่าง นะครับ5เอาแมว28กำลัง0ก็1 28บวก27บวก26บวกไปเรื่อยๆถึง1ทั้งหมดกำลัง0ก็ยัง1ก็ยัง1ระวังนะ28กำลัง0 27กำลัง0 26กำลัง0บวกไปเรื่อยๆถึง1กำลัง0บางคนบอกโอ้ย พี่ป๊อปตอบ1กูตอบ1เลยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วดูดีๆตัวนี้1ตัวนี้1ตัวนี้1ก็จะมี1 1 1 1 1ทั้งหมด28ตัวถูกป่ะ ก็จะเป็น1 28ตัวคำตอบก็คือ28นะครับ28แต่มีจุดจุดหนึ่งที่หนูต้องระวังมากๆหนูต้องระวังมากๆสำหรับเรื่องนี้ดู ถ้าพี่ป๊อปสร้างโจทย์ขึ้นมาเป็น แป๊บหนึ่ง หลายคนบอกโอ้ยพี่ป๊อปครับทั้งหมดก้อนใหญ่โตกำลังศูนย์ตอบหนึ่งเลย เฮ้ยระวังนะเว้ยเด็กๆเวลาหนูมีการบวกลบคูณหารเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วไม่มีวงเล็บสิ่งที่หนูต้องทำคือหนูต้องมองก่อนเฮ้ย นี่ต้องทำตรงนี้ก่อน ถูกปะต้องทำตรงนี้ก่อนส่วนที่เหลือก็ทำตาม sequence หรือลำดับปกติ1บวก2เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก4เป็น10หนูจึงได้เป็น10ลบ10ทั้งหมดกำลังศูนย์อ้าวมันเลยกลายเป็น0กำลังศูนย์ก็เลยหาค่าบ่ได้ นะครับหาค่าไม่ได้ เก็ตหรือยังอย่างเงี้ยต้องระวังโอเคเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะจดก็ลุยโลดครับ นี่คือสมบัติข้อที่3ของเลขยกกำลัง นะครับ